โอเคครับผมก็อยู่กับเกม onepunchman นะครับ วันนี้ก็จะมาขาย ไอ ดี เอส บี ลืมครับผมแต่ว่าเป็นเซิร์ฟค่อนข้างใหม่อยู่ เดี๋ยวไปดูกัน ไอ ดี นี้มีอะไรเด็ดบ้างนะครับ โอเคอ่าเริ่มที่พลังนะครับอยู่ที่สามล้านสี่นะเลเวลแปดสิบสองอันดับรันประลองที่สิบสองครับผม ส่วนอันดับพลังอยู่ที่สามสิบหกผ่านด่านสี่สิบแปดตัวละครสุดแกร่งสามสิบเอ็ดกิวอันดับที่หกครับแล้วก็ตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ เอส เอส อาร์ Plus นะครับ มีเกริว โซนิก พุลิพุลิสเนอร์ ดาร์กชาย แทงท็อปมาสเตอร์ เด็ก เกริวกันชุบนะครับ วัคซีนกระบองเหล็กล่างหนึ่งนะ จีนอส เอส เอส อาร์ อ่า แล้วก็โจเซ่ครับ ของดองมีหรือเปล่า ของดองมีกาชาเกลือนะหนึ่งนะครับ ไอเทมปลุกตื่นมีหินพัฒนาปีศาจหนึ่งชิ้น โอเค แต่ว่ามีเกริวซึ่งเป็นคอขี้โกงอยู่แล้วนะครับ ไอเทมสองตาสองนะครับ เป็นโจมตีความเร็ว จีนอสนะครับผม เอช พี ความเร็วสองชิ้น ไอเทมสองดาวตาสามดาว โจเซ่อาวุธสามดาวเลยนะครับ ตาสองดาวนะ อ่า เป็นโจมตี โอเค แทงท็อปมาสเตอร์ เอช พี นะครับ ไอเทมสองตาสอง กระบองเหล็ก ไอเทมสองตาสองครับ อ่า หน้ากากหวาน ไอเทมสองตาไม่ได้อัพ แต่ผมกะว่าจะเอาไรเดอร์ลงนะ ขอดูของไรเดอร์ก่อนละกัน ของไรเดอร์ความเร็วล้วนๆ ขอดูก่อนว่ามีความเร็วสีทองสีทองหรือเปล่า โอเคไม่มีก็ประมาณนี้สำหรับความเร็ว สี่ร้อยสิบสาม นะครับ อ่า สี่ร้อยสิบสาม น่าจะเร็วกว่าไอ ไอพวก จีนอส อยู่ปะ แทงท็อปมาสเตอร์เอาลงดีปะ ไม่ดีกว่ามั้ง น่าจะเร็วกว่า จีนอส ปะ โอเคเร็วกว่า จีนอส ได้ buff ความเร็วให้ จีนอส นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไป ไปไหนดี พี วี พี แล้วกันนะครับ มาดูกันว่าอันดับสิบสองอยู่หรือเปล่าก็สิบสองนะครับ โอเคสู้กับอันดับยี่สิบดูนะ เอาลืมดูเลยว่าเราใส่ไรเดอร์ไปหรือเปล่าเนี่ย อ่าใส่ไรเดอร์กับน่านฟ้าโอเคครับสำหรับทีม พี วี พี ของเรา เกริว ulti ไปก่อน อื้อหือเป็นยังไงล่ะ เอ้ยเขาก็มีเกริวนะ buff ความเร็วให้เกริวครับผมสำหรับไรเดอร์ เกริว ulti กลับมาไม่เป็นไรครับ ยังไหวอยู่ ไรเดอร์ buff ความเร็วให้เจนอสครับ เจนอสไปครับ ตอนนี้ระเบิดปืนจักรกลครับตุ้มไม่ได้เห็นนานแล้วพร้อมกับ costume ด้วยนะจีนอส อะตอมิกตัดอะตอม โอเคบทขยี้ไปหนึ่งตัวนะบททอง ulti ต่อ บทขยี้เพิ่มเป็นสามตัวนะครับ ตีไรเดอร์ของเราไปนานฟ้า ulti stun ปะ ไม่ stun นะน่าเสียดาย โจเซ่ต่อเลยปะ อ่าโอเคยังยังยัง หมัดฮุกอาชูราครับผม เลือดกลับมานะตอนนี้ โจเซ่โจเซ่ไปไหมไปแล้วครับผมปื้นใจสุดสลายโจเซ่ตุ้มไปโดนคำสาปไปสามตัวอาวุธสามดาวครับสำหรับโจเซ่ อ่าโอเคแทงท็อปต่อยด้วงนะ แต่จีนอสเราลงไปนอนเฉยเลยเข้าสู่รอบที่สองครับผมเกลิว ulti ไป ไม่อยากเจอคอเกลิวอ่ะถ้าเจอคออื่นนี่มันแน่นอน อะไรเดอร์ buff ความเร็วให้น่านฟ้าเฉยเลย อาระเบิดปืนจากคนจีนอส ตูม โอเคน่านฟ้าตายนะครับเอ้ยไม่ใช่ ตัวอะไรอยู่ข้างบนลืมอ่ะลืมว่าตัวอะไรตายน่านฟ้าเราไม่ได้ skill อ่ะ อะตอมิกตัดอะตอม โอเค ไรไรเดอร์อะไรล่ะบอลทองไรเดอร์เราตายแล้วบอลทอง ulti มาบอลขยี้เป็นสี่ตัวครับ น่านฟ้า ulti ตันป่ะ ไม่ไม่ตันเลยนะน่านฟ้า คือแบบไม่ค่อยทำงานเลยอ่ะอ่าต่อยแทงท็อปมาสเตอร์ครับผมด้วงนะ อ่าเลือดกลับมาครับเลือดกลับมาโจเซ่เตะไปเรียบร้อยครับด้วงตายนะ แทงท็อปมาสเตอร์ต่อยธรรมดาไปเข้าสู่รอบที่สามครับเกลิว ulti ไปเหมือนเดิม ตูมไปบอลทองตายเป็นที่เรียบร้อยตามด้วยเจนอนครับระเบิดปืนจากกลตูม จบครับผม เรียกได้ว่า ตึงมือเลยนะไม่อยากสู้กับคนที่มีเกียร์ริวอ่ะ เฮ้ยเขาไม่มีเกียร์ริวน่าสู้อยู่นะ เฮ้ยน่าสู้จริงนะเนี่ยอันดับ น้อยกว่าเราแค่หนึ่งอันดับเอง สักหน่อยแล้วกันนะครับ ด้วงสะท้อนมานี่เราตายทั้งทีมเลยหรือเปล่า แต่ผมหวัง damage จีนอสมันต้องเยอะอยู่แล้วแหละมั้ง โอเค ulti ครับผม ติดกระหน่ำแดงแรงแน่นอนครับมาเฝ้าบ้านแมวแฟทะลวง ไรเดอร์ buff ความเร็วครับผมอ่า buff ให้เจนอสครับเจนอสไปครับผมระเบิดปืนจักรกลจะมีตัวตายป่ะตู้ม ยุงตายนะซอมบี้ก็ตายป่ะ ด้วงระบำข้างพินาศ ตู้มไปแทงท็อปมาสเตอร์ติดสถานะนะอ่า ติดโรคอมตะเรียบร้อยหืม stun หมาได้ถือว่าโอเคอยู่มั้ง นานฟ้าโดนเล่นแล้ว ดาร์คชายจรวดนรอยครับ อือหือเขามีตัวหนาอยู่อะดาร์คชาย ซอมบี้ฟื้นมาครับผมพร้อมกับสะบั้นแขนฮิวนะครับพร้อมอาวุธสามดาวด้วย ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวดวงนี้เลือดกลับมาเต็มเลยอ่ะ อืมโจเซ่เตะไปติดไม่ยอดทอครับระบำข้างพินาศใส่โจเซ่ครับผมด้วง อุ้ม อ่ะโดนคำสาปไปแทงท็อปมาสเตอร์ต่อย เข้าสู่รอบที่สองครับตอนนี้ เกริว ulti ไป หมาตายเป็นที่เรียบร้อยครับไรเดอร์ buff ความเร็วให้เจนอสเหมือนเดิมนะ แล้วก็ไปครับระเบิดปืนจักรกลตุ้ม ไม่รอดครับดาร์คชายตายนะ ดวงระบำข้างพินาศ ด้วงตัวเดียวอาจจะแบกก็ได้นะไม่แน่เหมือนกันน่านฟ้า ulti ตันไปจะดีมาก ไม่ตันนะน่าเสียดายเฮ้ยถ้าตันไปนี่คือโคตรดีอ่ะ ซอมบี้ฟื้นมาครับผมสะบั้นแค้นมาอีกดอก น่านฟ้าก็ยังรับ damage สบายๆอยู่ โจเซ่ไปครับปืนใหญ่สูญสลายตูมไป โดนคำสาปหลับด้วยครับระบำข้างปีหน้าใส่โจเซ่ด้วง อือหือ มาแทงท็อปมาสเตอร์ต่อยโอ้โหเลือดด้วงคือกลับมาเต็มอ่ะ ฮาเกริวันตีครับผม สู้ๆนะทีมไรเดอร์ buff ความเร็วให้เจนอส อ่ะแล้วก็ไปครับระเบิดปืนจักรกล ตูม เฮ้ย ลำบากอ่ะอาราบัมข้างพินาศครับด้วง นานฟ้า ulti ตันเถอะ มันไม่ตันสักทีอ่ะระบำข้างพินาศ โอ้โหหลับแล้วครับซอมบี้ฟื้นซอมบี้ก็หลับโจเซ่ก็หลับ อ่าโอเค ulti เกริว buff ความเร็วให้เกริวเฉยเลยแล้วก็จีนอนครับระเบิดปืนจักรกลตุ้ม จบแล้ว จบแล้วเรา ไรเดอร์โดนเล่นนะครับเรียบร้อยซอมบี้หลับถาวรนะ โอเคเกริว ulti ครับ กระหน่ำแดง กระหน่ำแดงก็จะสู้ไหวหรือเปล่าเนี่ยด้วงนะระเบิดปืนจักรกลไปอีกทีอะ โอ้ยอีกนิดเดียว ดวงระบำข้างพินาศใส่เจนอสครับเฮ้ยผมว่าสู้กับคนนี้แหละจนกว่าจะชนะเอาปะ โหพลังงานอย่างเยอะอะ เกริว ulti เฮ้ยหรือเราจะชนะ จีนอสจีนอสระเบิดปืนจักรกลมันต้องอย่างนั้นครับ มันต้องอย่างนั้นเป็นไงโอ้โหก็ก็ชนะนะครับ พลังห่างกันหนึ่งล้านแต่ก็ชนะนะ มันดีมันดีไอดีนี้เป็นไอดี top top เซิร์ฟด้วย top สิบอะคิดดูแล้วกันนะครับ อ่าโอเคป่ะเดี๋ยวตีบอสป่ะ สักหน่อยแล้วกันไม่รู้ว่าจะตีไหวหรือเปล่าเอ๊ะโกลิบาสหรอเพราะว่าไอดีนี้เป็นเซิร์ฟใหม่อยู่นะก็ประมาณนี้แหละ เออต้องเอาตัวบทขยี้ไปเอาโซนิกลงแน่นอนอ่ะหนึ่งตัว แทนโจเซ่โจเซ่ก็ไม่ได้แทน ดาร์ชายได้นะครับแทนดาร์ชาย จีนอสก็เอามายืนแทงเลย โอเคหน้ากากหวานบิสคิงเกริวอยู่ตรงนี้แล้วกันที่เกริวอยู่ตรงนี้ทำให้แบบกระหน่ำได้นะ กระหน่ำแดง โอเคปะ เซตนี้กับการตีบอสและกันนะครับ อ่าตัวที่ให้ตีก็นี่แหละสามตัวนี้แหละ ไอ้สี่ตัวนี้แหละพอเกริวไม่ใช้พลังงานอยู่แล้วครับเจนอสระเบิดปืนจากกลไปก็ติดเผาไหม้นะตุ้ม อ่าติดเผาไหม้แล้วก็โจเซ่ปืนใหญ่สูญสลาย โดนคำสาปกับเผาไหม้นะครับบทขยี้ด้วยตอนนี้อ่าเดี๋ยวโดนรับ damage ของหน้ากากหวานต่อ แล้วก็บิดคิงไล่ตีโอเค combo ง่ายๆแบบนี้เลยนะ บทขยี้โอ้โหโดนแบบกี่สถานะสี่เหรอรับ damage บทขยี้เผาไหม้ สามสามสถานะเอ้ยคำสาปอีกสี่สถานะโอ้โห โกลิบาสบอก ทนไม่ไหวเลยแบบนี้อ่ะเดี๋ยวเรากดข้ามเลยแล้วกันนะครับ อ่า damage ที่ทำได้ก็ เพราะว่าสูงสุดด้วยนะครับเก้าสิบสองล้านนะ อ่าประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ ไอ ดี นี้นะก็เป็น ไอ ดี top serve นะครับอ่าราคาอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท เพราะมัน top serve เลยอะ่ะ ถึงจะเป็นตัวละคร meta เก่าแต่ แต่เซิร์ฟใหม่เซิร์ฟใหม่เลยแหละ ไอ ดี นี้อ่ามันโหดอยู่แล้วนะสำหรับ Genos มันเป็น meta เลยอ่ะก็พูดเลยว่าเป็น meta โจเซ่จีนอสบาบาบาประมาณนี้นะครับใครสนใจก็ติดต่อมาเลยโอเคครับขอบคุณครับ